เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ติดตามข่าวการเสียชีวิตของคุณแตงโมคงเคยได้ยินวิธีการค้นหาหลักฐานใต้น้ำด้วยเทคโนโลยีที่เรียกว่าโซนาร์ร่วมกับการระบุตำแหน่ง จี พี เอส ผ่านดาวเทียม ทั้งสองวิธีนี้นับได้ว่าเป็นเทคโนโลยีสำคัญครับที่นอกจากจะใช้ในการสืบคดีต่างๆแล้ว มันก็ยังมีประโยชน์ในอีกหลายด้านเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใช้ในด้านการประมง การสำรวจทางวิทยาศาสตร์ รวมไปถึงภารกิจด้านการทหารครับสำหรับเทคโนโลยีโซนาร์ย่อมาจากคำว่า Sound Navigation and Ranging เป็นการตรวจหาวัตถุใต้ผิวน้ำ โดยปล่อยคลื่นเสียงไปกระทบกับวัตถุ ซึ่งจะสะท้อนกลับมายังเครื่องรับสัญญาณโซนาร์แล้วก็แปลผลออกมาเป็นตำแหน่งที่ตั้ง ลักษณะและขนาดของวัตถุนั้นๆครับ และนอกจากการใช้โซนาร์แล้ว อีกหนึ่งเทคโนโลยีที่มีส่วนช่วยเป็นอย่างมากในการไขความลับใต้ผืนน้ำก็คือการใช้เครื่องระบุตำแหน่ง จี พี เอส หรือ Global Positioning System เข้ามาช่วยระบุตำแหน่งของวัตถุต่างๆครับหลักการทำงานของมันจะใช้การรับสัญญาณจากดาวเทียมที่โคจรอยู่รอบโลกประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ดวง จะส่งสัญญาณและปัจจัยการโคจรเฉพาะตัวเพื่อให้อุปกรณ์ จี พี เอส สามารถถอดรหัสและคำนวณตำแหน่งที่แม่นยำของดาวเทียมดังกล่าวได้ โดยระบบจะใช้ตำแหน่งของดาวเทียมแต่ละดวงอ้างอิงกับตำแหน่งปัจจุบันบนโลก และใช้การคำนวณแบบสามเหลี่ยม ผสมกับการระบุตำแหน่งแบบละติจูดและลองจิจูด เพื่อคำนวณตำแหน่งที่ถูกต้องของผู้ใช้ครับข้อดีของมันก็คือสามารถทำงานได้ทุกสภาพอากาศทุกที่ในโลกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมีความคลาดเคลื่อนน้อยครับ จึงมีประโยชน์ต่อการระบุตำแหน่งแม้ในพื้นที่ห่างไกล ที่ไม่สามารถหาจุดสังเกตหรือสถานที่ชัดเจนได้อย่างเช่นทะเลทรายหรือมหาสมุทรครับ ดังนั้นในการค้นหาวัตถุใต้น้ำจึงมักจะพบการใช้เทคโนโลยีทั้งสองตัวนี้อยู่บ่อยครั้ง นั่นก็เป็นเพราะว่าบริเวณใต้น้ำโดยเฉพาะในน้ำลึกหรือว่าท้องทะเลที่กว้างใหญ่ ยังคงเป็นขีดจำกัดที่มนุษย์ไม่สามารถไปสำรวจได้เต็มที่ครับแต่ด้วยเทคโนโลยีเหล่านี้ก็จะเป็นเหมือนตาที่สามนะครับทำให้มนุษย์เราสามารถมองภาพได้ชัดขึ้น รวมถึงรู้ตำแหน่งที่จะลงไปสำรวจได้ โดยที่ไม่ต้องอาศัยแรงของนักประดาน้ำเพียงอย่างเดียวครับ